เฮ้ยหัวหน้า เราทราบดี คุณรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ยินข่าวเพิ่มเติม เกี่ยวกับการอัปเดตที่กำลังจะเกิดขึ้น เราก็ตื่นเต้นมากที่จะได้แบ่งปันกับคุณมากขึ้น แต่ว่าเรายังไม่พร้อม สิ่งหนึ่งที่เราสามารถพูดได้ตอนนี้ก็คือ การปรับปรุงนี้จะแตกต่างจากการปรับปรุงอื่นๆ และมันจะยิ่งใหญ่กว่ามาก และเราไม่สามารถรอที่จะแบ่งปันกับคุณ ขอบคุณที่กรุณาอดทนรอ แคชอน เดี๋ยวนะ เราไม่สามารถรอที่จะแบ่งปันกับคุณได้ แต่ขอบคุณที่กรุณาอดทนรอ ตกลงถ้าเกิดว่าแกไม่อยากจะรอที่จะแบ่งปันกับฉัน แกก็บอกมาเลยเซ่ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้นะคะมาในโหมดหัวร้อนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ ก็เป็นว่าตอนนี้นะคะ จันเอามาฝากเพื่อนๆนั่นก็คือว่าจันเปิดไปที่ Facebook Fanpage ของ Clash of Clans นะคะ แล้วก็ได้เห็นเขาประกาศออกมาว่า เฮ้ยเนี่ยเขากำลังจะมีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะ แล้วการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า different นั่นหมายความว่ามันจะแตกต่างนะคะ แตกต่างจากการอัปเดตอื่นๆที่ผ่านมา แถมยังสำทับมาอีกว่า much bigger bigger นี่ไม่ใช่ bigger ที่อยู่ในห้องวิทยาศาสตร์ ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ คนละ bigger กันนะจ๊ะ <laughs> bigger หมายถึงว่าแบบอัปเดตยิ่งใหญ่เลยนะจ๊ะยูนะคะ ก็แบบไม่รู้ว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ แต่ว่าคำว่า different นี่แหละที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าบางคนพอได้ข่าวเรื่องของการอัปเดตก็อาจจะแบบคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นการเพิ่มทาวน์ฮอลล์12 หรือเปล่านะ บางคนก็อาจจะคิดว่า โอ๊ย สงสัยจะเพิ่มป้อมใหม่พี่นะ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มฮีโร่ใหม่นะคะ เพราะว่าเห็นเพิ่งมีปู่แกนวาเดนมาเนาะ อาจจะแบบหาเมียให้ปู่แกนหรือเปล่า อันนี้ ก็ไม่รู้นะคะ จะถูกจะผิดเรายังไม่รู้ บางคนก็ทายนะคะว่า เอ๊ะ พี่เนี่ยมันมีแม่น้ำอยู่ตรงเนี้ย แม่น้ำหรือทะเลเนี่ย น่าจะเป็นแม่น้ำเนาะ ริมทะเลมันแบบมันน่าจะเป็นทรายปะ อันนี้มันแบบว่าเป็นต้นไม้อย่างนี้ น่าจะเป็นแม่น้ำนะคะ ริมแม่น้ำแบบนี้เนี่ย หรือทะเลก็ได้ เอาริมน้ำละกัน เอาอะไรสักอย่าง <laughs> ริมน้ำแบบนี้เนี่ย แต่ว่าทำไมนะ เกม Clash of Clans เขาเอาน้ำมาใส่ไว้ในแมปทำไมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเกมเลย หลายๆคนนะคะ ก็เลยคิดว่ามันจะมีวันไหนสักวันหนึ่งไหมนะ ที่เกม Clash of Clans เนี่ย เขาจะใส่ลูกเล่นอะไรลงมาในน้ำตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้ในเซิร์ฟเถื่อนเนี่ย มีการเพิ่มเป็นเรือนะคะ เข้ามาลอยตัวเองอยู่แถวนี้นี่แหละนะคะ แล้วก็บางคนก็คาดหวังนะคะว่า เอ๊ะ จะมีการ ต่อสู้กันทางน้ำเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ให้มันมีเรือรบมีอะไร หรือว่ามีสัตว์ประหลาดที่จะโผล่มาจากน้ำหรือเปล่า อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นแค่การคาดเดาของแฟนคลับต่างๆนานานะคะ ทาง Clash of Clans เองเนี่ยยังไม่ได้บอกมานะคะ ว่าตกลงแล้วการอัปเดตที่ยิ่งใหญ่นี้จะคืออะไรนะคะ
Okay.
แต่ถ้าถามใจของจันเองนะคะ เกม Clash of Clans เนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี้ยเคยมีน้ำตกนะคะ แล้วมันก็กลายเป็นว่าทำให้ผู้เล่นเนี่ยบางคนเล่นไม่ได้เพราะว่าเครื่องมันแหลกมากเกินไปนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจเอาน้ำตกออกไปนะคะ ทีนี้นะคะจะเลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าแค่น้ำตกเนี่ยเกมมันยังแหลกจนทางผู้ผลิตเกมถึงกับต้องเอาออกไปเลย ถ้าเกิดว่าจะเอาเรือหรือเอาทหารเรือตามที่มีแฟนของเกมได้แบบคาดเดากันเอาไว้เนี่ย เกมมันจะไม่ยิ่งแหลกแย่เหรอคะ ถ้าเกิดว่ามาเพิ่มอะไรตรงน้ำตรงนี้นะคะ เพราะดูเหมือนว่ารายละเอียดมันจะต้องเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมากเลย แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าทางเกม Clash of Clans เนี่ยได้ปรับปรุงระบบในการปฏิบัติการของเกมนะคะ ให้มีความทันสมัยมากขึ้น ให้มันกินสเปคน้อยลงนะคะ ให้มันสามารถที่จะใส่ลูกเล่นอะไรลงไปได้เยอะๆกว่านี้นะคะ ก็อาจจะใส่อะไรแปลกใหม่เข้ามาได้อีกเช่นกันนะคะ ดังนั้นอาจจะไปสอดคล้องกับคำที่เขาบอกว่า much bigger อันนี้ก็อาจจะหมายความว่ามันอาจจะเปลี่ยนหน้าตาไปโดยสิ้นเชิงเลยก็ได้นะคะ แมปแผนที่ต่างๆ อะไรเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันนะคะ ในความรู้สึกของจันเองนะคะ ถ้าเกิดว่าจะอัปเดตแค่เพิ่มเป็น Town Hall 12 เพิ่มฮีโร่หรือเพิ่มทหาร อาจจะไม่จำเป็นถึงจะต้องใช้คำว่า different ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้คำว่า different เนี่ย จันกำลังมองข้าม step ไปเลยนะคะ ว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนหน้าตาของ map หรือเปล่านะคะ ต่อไปนี้เราอาจจะไม่ได้มองเห็น map เป็นแค่นี้นะคะ อาจจะเห็นได้กว้างกว่านี้ อาจจะมองเห็นเมืองของเพื่อนข้างเคียงหรือเปล่านะคะ พอเวลาเราซูมแผนที่ไปแบบนี้ ข้างๆกันเห็นเมืองอื่นอยู่ข้างๆเราหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นแบบสามารถมองเห็น map ได้กว้างขึ้น คล้ายๆเกม Civilization แบบนั้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนรูปแบบในการกดนะคะ แทนที่จะมากด next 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 แบบเนี้ย เพื่อที่จะหาคู่แข่งไปเรื่อยๆ ซึ่งมันหาค่อนข้างยากค่อนข้างนานนะคะ เขาจะเปลี่ยนระบบวิธีการหาเมืองเนี่ยให้ไปเหมือนกับ Boom Beach หรือเปล่านะคะ ซึ่ง Boom Beach เนี่ยมันจะเป็น map ที่สามารถมองเห็นเมืองของคนอื่นได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะจิ้มเข้าไปในเกาะต่างๆ เพื่อที่จะแอบเข้าไปส่องในเมืองของคนนั้นดูก่อนได้ ว่าในเมืองของเขามีระบบการป้องกัน มีป้อมอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มโจมตีจริงๆนั่นเองนะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วมันจะสนุกมากขึ้นหรือน้อยลงนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนจันไม่ได้ confirm นะคะ ว่ารูปแบบมันจะเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้จริงๆ อันนี้ก็เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น ที่จันเอา Boom Beach มาเป็นตัวเปรียบเทียบ เนื่องจากว่าเกิดจากผู้ผลิตเกมรายเดียวกันนั่นก็คือ Supercell นั่นเองค่ะ เอาละค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่จันมาส่งข่าวให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นเองนะคะ ส่วนจะอัปเดตจริงๆเมื่อไหร่ อันนี้อย่าเพิ่งถามเข้ามานะคะ จันก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่า Supercell เขาก็เกริ่นมาให้แค่นี้เท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ได้บอกวัน ยังไม่ได้บอกเดือนจริงๆ ว่าการอัปเดตที่จะมาถึงเนี้ยจะมาเมื่อไหร่กันแน่นะคะ ยังไงก็อดใจรอกันนิดนึงนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะว่าเพื่อนๆคิดว่าการอัปเดตที่จะมาถึงเนี้ยน่าจะเป็นอะไรนะคะ ต้อง big มากๆเลย ยังไงก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่แวะมารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่ามีข่าวๆใหม่ๆ จันจะได้รีบเอาข่าวๆมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะคะอ้อที่สำคัญนะคะ นอกจากกด Subscribe เอาไว้แล้ว อย่าลืมกดตรงกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะทันทีที่คลิปใหม่ของจันลงเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนทาง YouTube ถ้าเกิดว่าไม่ได้กดกระดิ่งเอาไว้ YouTube จะไม่แจ้งเตือนแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวนี้เนี่ย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะมารับชม แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ